I love you
ไอรี่เหรอ
นี่
ไอ้นี่จริงเหรอ
ถ้า I love you อ่ะ
แล้วเขาหน้าคล้ายกันหมดเลยนะนี่
อุ้ย
อุ้ยเออสมัยก่อน
จะงอไงแล้วนะ
เอ้ย
มีความญี่ปุ่นอยู่นะเมื่อกี้
feel เด็กมัธยมน่ารักน่ารักอ่ะ น้องคนนี้น่ารัก
ใสๆแบ๊วๆมาก
แววมากเพลง
อันนี้อาริกาโตะมาก
คือเพลงเดบิวต์จริงๆอ่ะ
อุ้ยแต่น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก มีเขี้ยวด้วย
มีเที่ยวด้วย
อุ้ย
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นปะเนี่ย
อันนี้เคยเป็นตอนทำเมน
อุ้ยหน้าเขาเหมือน
เหมือนไอ้นี่เจนยูเจนเย่เจนยูเลยเหรอเจนเย่
เจนเย่เหรอ อุ้ยแต่น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
เออเหมือนวะ
ใสๆแบ๊วๆจริง
น่ารักมาก
โอ้
ยิ้มน่ารักจังเลยเนาะ
เออ
อุ้ยนี่น่ารัก
สดใสมาก
มา
ตาแป๋วมาก
ดูดิยิ้มน่ารักโคตร อุ้ยน่ารักอุ้ยอันนี้น่ารัก นี่แหละเด็กเจนใหม่จริงๆต้องเต้นอย่างนี้ต้อง
อุ้ย จริง ต้องมุมสูงกดเท่านั้นอ่ะ
เออ
แล้วยืดบนโทรศัพท์อ่ะ
จริง เหลือเทของออกจากกระเป๋าอ่ะ
เทของอะไรกัน
เฮ้ยนี่น่ารัก
น่ารักมาก เออเออ
อุ้ยเขาเข้ากันมากเลยอ่ะ
จริง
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 หน้าแบบ
อุ้ย
ดีนะที่สไตล์เหมือนกัน
สดใสเหมือนตอนเหมือนย้อนกลับไปดูคามิกาเซ่อะ
เออเออเออ
เออ สดใสสดใสมาก
ไอ้จอแก้ว
เออเออ
เธองอแงแล้วนะ
เฮ้ย อุ้ย
โอ้
มีแรปว่ะ
เสน่ห์มากเลยคนนี้
จริง
น่ารัก
มีแต่คำว่าน่ารักอ่ะ
เหมือนเที่ยวอ่
จริง
มีแต่คำว่าน่ารักน่ารักหมดเลย
ะ
อุ้ยนี่ดีอ่ะ
อ่ะ เออแต่คนนี้สวย
เหมือนจริงว่ะ
เขาแบบเป็นหมวย fierce fierce อ่ะ
เออ
จริงแต่งพอได้นะ
เออหมวยหน้าหมวย
ได้
fierce
เฉียวๆอ่ะ
เอาตาเขาเฉียว
โอ้โห
เอ้ย คือ high school มาก
แบล โห ถ้าเปลี่ยนลุคเป็น
จริง
fierce มาพวกเราคงดุ้งอ่ะ
จริง
นี่ว่ามันต้องมีสักเพลง
เพลงอยู่แล้ว
โอ้ยแต่นี้มีความแบบญี่ปุ่นมาก
ไม่แต่ระดับเพลงเดบิวต์เออ
เออเพลงเดบิวต์จะประมาณนี้
เพลงเดบิวต์เป็นนี่ feel character วง
เดี๋ยวค่อยเติบโตทุกคน
ชอบน้องเขี้ยวอ่ะน่ารักอ่ะ
มีเที่ยวทุกคนเลย
เสน่ห์คนละแบบ
เอ้ย
ชอบเพลงว่ะ
มันปั่นๆอยู่แล้วในเพลงเนี้ย
น่ารัก
แต่น่ารักอ่ะอยู่ในคำว่าน่ารักคำว่าสดใส
น่ารัก
โอ้เด็กเจนใหม่
สดใส
อ๋อ
จริงซิกมาบอย
Sigma Boy
เออ
Sigma Boy มาเลยตื่นเต้น
งองแง
นึกว่า
งอแล้ว
แล้วหนึ่ง
จะเด้งไหมนี่
หนึ่ง
MSN อะไรงั้นอะ
อุ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ยแก่เกินอ่ะ
ไม่น่าจะเกิดทัน
ไม่ทันหรอแหม
แหม หมด
แก่ถู
เออ
แต่น่ารัก MV
น่า
น่ารักจริง
น่ารัก
รักน่ารัก
น่ารักม
เปิด
น้อง
เป็น
มา
าก
น่ารัก
น่ารักมาก
มันเป็นแบบความย้อนยุคที่ผสมกับ
มาก
Gen Z ปัจจุบัน
เออผสมผสานอะ
เออรวมรวม
No Alpha แล้วค่ะมีซิกมาบอย
เออโอ้ จบ Sigma Boy ตะลึงตะลึง
น่ารักน่ารักแต่นี่ว่าแบบน้องได้กลิ่นแมสนะ
ใช่
จริง
จริง
ก็ต้องรอติดตามผลงานต่อไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นเพลงแรกที่เขาปล่อยมา
ใช่
กับการเดบิวต์ในคอนเสิร์ตแต่ชอบใช่
แต่ชอบนะ
ชอบชอบ
ก็
มวลรวมน่ารัก
น่ารักแบบน่ารักเท่าๆกันอะน่ารัก
จริง
จริงไปด้วยกันไปได้ไกลอ่ะอย่างเงี้ยสาม
เออเออรู้สึกว่าแบบ
support กันน่ะตัว charisma เด็กมัน support
ใช่ ส่งกัน character ส่ง
ความ
กันหมด
กัน
น่ารักแบบที่แตกต่างกันแต่เออเขารวมกันแล้วเขาแบบ
ไม่มี
กลมกล่อม
เออ
สไตล์แบบต่างกันแต่ว่า
คือหมวยเหมือนกันหมดแต่แบบ
น่ารัก
สามัคคีชุมนุมมา
เออ
เออ ฮะ
สากลสามัคคีชุมนุมไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วย
แต่น่ารักมากเพลงอ่ะใจงองแงแล้วนะเนี่ยโอ้น่ารักน่ารักจริง
นั่นนะ หวานหวานเจี๊ยบๆโอเคครับก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบาย
เพลง